หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเอิ้น <coughs> เงินเอิ้นทองเด้อพี่น้อง มาเทื่อใดนำเพิ่น สิมาเว้าใส่ในหม้อนึ่ง มันสิศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ่พี่น้อง คันมันศักดิ์สิทธิ์อีหลี ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮ็ดตามคือจั่งยายทอนเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่มื้อนี้สาวนุชก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันเวลาเฮาเว้า เฮาเอาวางลง เอาที่แจ้งๆ เด้อ เอาตรงที่มันแจ้งๆ แล้วเฮาก็เว้า แล้วเฮาก็ก้มลง สาธุเด้อ ก้นหม้อนึ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้สาวนุชหรือนางสาวปิยนุช เสนพุทธ ขอให้มีเงินมีทอง ร่ำๆ รวยๆ และมีเงินไหลมาเทมา เข้าบัญชีของสาวปิยนุช เสนพุทธแน่เด้อ ขอให้ผู้ข้าได้แน่เด้อ ขอให้ผู้ข้าผ่านแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ผ่านๆ สร้างรายได้ ขอให้เพิ่นปลดล็อกข้อยแน่เด้อ ขอให้เงินไหลมาแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีเงินมีทอง เข้าบัญชีสาวนุชปิยนุชแน่เด้อจ้า ก็เว้าแค่นี้ล่ะพี่น้อง เว้าแล้วเฮาก็ถ้ารอเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า